สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ สถานทูตอิหร่านนะคะ ได้ชี้แจงว่าคริสเตียโนโรนัลโดไร้ชื่อติดทีมแข่ง เอ เอฟ ซี Champions League นะคะ ไม่ได้เป็นเพราะว่าต้องการหลีกเลี่ยงโทษเฆี่ยน เก้าสิบเก้า ทีข้อหาชู้สาวนะคะ ตามที่สื่อยุโรปเขาได้รายงานค่ะ ซึ่งโรนัลโดไม่ได้เดินทางติดทีมไปด้วยนะคะ โดยเฮดโค้ชสัมภาษณ์ก่อนแข่งนะคะว่าโรนัลโดเนี่ยเขามีปัญหาความฟิตเล็กน้อย จึงไม่ต้องการเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามมาก้าสื่อสเปนนะคะรวมถึง ไอ เอ็ม ซี Sport ทางฝั่งฝรั่งเศสนะคะเขาอ้างสาเหตุที่แท้จริงของโรนัลโดนะคะว่าไม่อยากที่จะเสี่ยงเจอความผิดฐานชู้สาวนะคะซึ่งกฎหมายอิหร่านเนี่ยเขาก็ได้มีบทลงโทษนั่นก็คือการเฆี่ยน เก้าสิบเก้า ครั้งนั่นเองค่ะ แจ็ค กรีลิชนะคะถูกจับภาพขณะออกจากผับในนิวคาสเซิลพร้อมกับผู้หญิงนะคะเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพียงหนึ่งวันนะคะหลังจากลงสนามช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าชัยชนะเหนือพลีมัธอาร์ไกลในศึก เอฟ เอ คัพค่ะถึงแม้ว่าเป็นตัวนักเตะค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่ว่าเขากลับได้รับโอกาสลงสนามไม่มากนักนะคะในซีซั่นนี้จนถูกเป๊ปกวาร์ดิโอลาวิจารณ์เรื่องสภาพความฟิตแล้วก็ความพร้อมของร่างกายนะคะในขณะที่กรีลิชออกไปเที่ยวแฟนสาวของเขาก็นั่งอยู่ที่บ้านนะคะถึงแม้ว่าภายหลังเขาจะปฏิเสธว่าไม่รู้จักผู้หญิงปริศนาคนนั้นแต่ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวก็เลยกลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองนั่นเองค่ะ เงินที่ได้จากการขายสโมสรเชลซีนะคะซึ่งมีเป้าหมายเพื่อที่จะช่วยเหลือเหยื่อสงครามยูเครนยังคงถูกแช่แข็งนะคะแล้วก็ยังไม่ถูกนำไปใช้จนถึงตอนนี้ค่ะซึ่งกระทรวงการต่างประเทศฝั่งสหราชอาณาจักรนะคะก็ได้ยืนยันว่าเงินจำนวน สองจุดห้า พันล้านปอนด์จากการขายสโมสรเมื่อเกือบสามปีที่แล้วเนี่ยก็ยังคงอยู่ในบัญชีธนาคารในสหราชอาณาจักรนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ถูกนำไปใช้ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมค่ะจนถึงตอนนี้นะก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเงินจากการขายเชลซีเนี่ยเขาจะถูกปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะคะแล้วก็จะสามารถนำไปช่วยเหลือยูเครนได้จริงหรือเปล่านั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
แกรี่ ลินิเกอร์นะคะตำนานทีมชาติอังกฤษค่ะได้ตำหนิเซอร์อเล็กซ์ ฟูกุสันนะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการตกต่ำนะคะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะถึงแม้ว่ากุนซือชาวสกอตแลนด์คนนี้นะคะเขาจะเป็นผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรก็ตามค่ะหลังจากที่ทัพปีศาจแดงปราชัยนะคะต่อฟูแล่มตกรอบห้าใน เอฟ เอ คัพแกรี่ ลินิเกอร์นะคะก็ได้ออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับมรดกที่เซอร์อเล็กทิ้งไว้ให้สโมสรนะคะซึ่งรูเบนอโมริมเข้ามาคุมทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะก็กลายเป็นผู้จัดการทีมคนที่เจ็ดของทางสโมสรนับตั้งแต่สิ้นสุดยุคเฟอร์กูสันเมื่อปี สองพันสิบสามนะแล้วจนตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครนะที่สามารถคว้าพาทีมคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้อีกเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่นำมาเสนอวันนี้เนี่ยว่าหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand นะคะวันนี้ต้องไปก่อนค่ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่จะพลาดการไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะคะซึ่งก็ต้องส่งผลต่อแผนงบประมาณของสโมสรอย่างมากเลยนะคะซึ่งการตกรอบ เอฟ เอ คัพด้วยการแพ้จุดโทษคาบ้านให้กับฟูแล่มเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็ทำให้ปีศาจแดงเนี่ยเขาหมดสิทธิ์ที่จะได้ตั๋วไปเล่นบอลยุโรปจากเส้นทางนี้นะคะซึ่งยูไนเต็ดก็มีโปรแกรมยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายออกไปเยือนเรอัลโซเซดาดนะคะในคืนวันพฤหัสบดีนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญที่สุดของฤดูกาลในตอนนี้นะคะถ้าหากว่ายูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้และพวกเขาก็จะได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าซึ่งจะช่วยให้สโมสรได้รับเงินก้อนโตจากรายการนี้นั่นเองค่ะ